สิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับการจัดการขยะในกรุงเทพมหานคร เซอร์ไพรส์ใหญ่มาถึงสำหรับผู้อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ที่นี่มีแผนการจัดการขยะชิ้นใหญ่แบบฟรีทั้งหมดในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 4-5 ตุลาคมนี้ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือไม่ใช่แค่การทิ้งขยะฟรี แต่ยังมีข้อกำหนดพิเศษที่หลายคนอาจไม่ทราบเลย กรุงเทพมหานครได้เปิดจุดรับขยะชิ้นใหญ่ทั่วทุกสำนักงานเขตโดยเฉพาะในวันที่ 4 และ 5 ตุลาคม 2568 ระหว่างเวลา 9-12 นาฬิกาผู้อยู่อาศัยสามารถนำขยะขนาดใหญ่เช่นตู้เย็นโซฟาหรือของใช้ที่เหลือไม่ได้ใช้ออกมาทิ้งได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องนำมายังจุดพักขยะหน้าบ้านพักอาศัยก่อนเวลา 8:30 น.เพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดในช่วงเวลานั้น หากคุณมีขยะจำนวนมากหรืออยู่ห่างจากจุดทิ้งขยะประจำสัปดาห์ไม่ต้องกังวลทุกสำนักงานเขตมีบริการรับจัดการขยะพิเศษโดยติดต่อฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะเพื่อขอคำแนะนำแม้จะมีค่าธรรมเนียมตามระเบียบแต่การจัดการแบบนี้ช่วยลดภาระให้กับระบบขยะมากขึ้น แต่ที่น่าคิดถึงที่สุดคือคุณคิดว่าการเปิดจุดรับขยะฟรีนี้จะช่วยลดขยะได้จริงหรือไม่หรือคุณคิดว่ามีคนใช้ประโยชน์จากนโยบายนี้อย่างไรแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับคลิกที่นี่เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม https://citly.me/page.